กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆนะครับในช่องสังโฆ Channel x ทูครับมาทุนมันในเก้าสิบสามครับส่งท้ายค่ำคืนนี้กันสักหน่อยนะครับคอนเซปต์ช่องนี้ทุนหลักสิบหลักร้อยครับแตกพันหยุดก็เพียงพอนะครับใครที่เพิ่งเข้าใหม่ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สังโฆด้วยนะครับก็อย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยนะครับมาจัดไปครับ ไม่โลภมากเอา scatter ครับเริ่มต้นที่ bet สองครับรอบฝากรอบนี้รอบที่สี่ครับผม โอเคก็ดูหน่อย จะเข้าจะมาหรือเปล่า วันนี้ตามรับชมเป็นกำลังใจด้วยนะครับนะ ยังไม่เข้าครับเจ็ดหมุนมายังไงต่อครับ สิบสวยงามครับเลื่อนซ้ายต่อ เค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหแจมแจมเจเข้าต่อสวยแจมครับ อือยังไงสิโอ้โหนึกว่าจะมา ไปกันดีครับอย่างนี้ ขอดูกันครับว่ารอบนี้จะมาหรือกับหรือเปล่านะครับรอบก่อนหน้าจบที่ bet หกครับอุ้ยสวยครับดอกนี้ยังไงต่อครับโอ้โห เสียดาย มา เก้าสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ครับกับสี่หมุนสุดท้ายใน bet สองครับ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใด โปรดใช้นะครับวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยครับดูประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าเล่นเท่านั้นนะครับมาดีมาไม่ดีนะ ก็เปิดสังโฆดูก่อนได้ครับ ส่วนใครอยากทำอะไรก็ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างครับผม ไหลมา หนึ่งหมุนสุดท้ายครับกับคูณยี่สิบสองครับอืมโอเคไม้นี้ได้มาถือว่าโอ้โหถือว่าหนักเนี่ย เขาเรียกอะไรมันแตกเยอะนะทำเป็นเล่นไป bet สองแตกสามร้อยเนี่ยผมว่าส่งมาดีครับแบบนี้ขยับ bet ขึ้นต่อครับ bet แปดครับ หัวยับข้าม bet สี่ไปเลยยัดไปเลยนะครับ คือที่ผมเห็นเดิน bet สูงๆนี่ผม เขาเรียกอะไรอะ ถ้ามันมามันเข้าคือเราคุ้มนะครับถึงพันพันกว่าเลยแหละแต่ถ้าไม่มามันก็จะจบเร็ว <laughs> มันก็มีสองเอสองแง่มเลยครับแบบสองทางเลยอะไม่บวกก็ลบอะเอออย่างนี้ดีกว่า โอเคมีลุ้นครับขอน้ำเงินครับ ไม่เข้าอย่างเงี้ยครับผม ยังไงต่อ โอ้โหนิ่งจัด คิวสวยครับ เลื่อนมา เน้นเจอีกหน่อยครับสวยงามไปดีไหลต่อมาเค โอ้โหวายติดอย่างนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหไม่มาครับ ยังไง ไม่เข้าครับ โอ้โหจบแล้วครับอาจารย์ โอ้โหจบแล้วครับอย่างนี้ โอเคสิบช่องแรก เจช่องสองติดหน่อยครับ อือหือนึกว่าจะเขียวเหนียวซับนะ หนึ่งหมุนสุดท้ายครับ สวยงามครับม่วงไปดอกนี้หกร้อยสี่สิบแปดพันไปที่เรียบร้อยครับโอ้โหแจมๆครับสามสองห้า โอ้ของจริงครับผม เก้าเก้าสี่จุดสี่ศูนย์ ครับจบพันแตกพันไปที่เรียบร้อยเห็นไหมครับคือถ้ามันมาคือเบ็ดแปดเข้าทีนี่บอกเลยบวกพันตลอดช่วงนี้นะครับเหมือนมันอั้นนะมาทีคือแจกหนักใจหนักจริงๆนะครับก็ถือว่าคุ้มจริงๆกว่าจะมานะรอบนี้ครับ สำหรับสายทุนน้อยเก้าสิบสามบาทจบที่เบ็ดแปดครับ พันห้าร้อย กับอีกแปดสิบเก้าครับ ใครที่ชอบฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนี่ครับนะเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆบ๊ายบาย